ยังไงคุณก็จะมีเหตุผลในการที่คุณจะต้องเลือกมาเส้นทางนี้อยู่ดี ปรินเสริมให้นะ อันนี้ปรินเคยพูดไปแล้ว แต่ไม่รู้คุณจะหาเจอไหม เคยมีคนถาม ว่าเขาสงสัยเขางงๆอยู่ เขายังแยกไม่ค่อยออก ยังไม่ชัด ยังไม่เคลียร์ว่า 1. ชีวิตเป็นไปตามกฎแห่งกรรม กับ 2. เราสามารถเลือก ชีวิตเองได้ free will ทางเลือกเสรี มันขัดกันไหมปริน มันขัดกันไหม ในเมื่อความเชื่อหนึ่งบอกกฎแห่งกรรม ก็ปรินบอกแล้วถ้าคุณไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมแบบทฤษฎีกลับหลังหัน คุณก็งงตาย งง 100% เข้าใจ 50 นะคะ คือ คนที่เข้าใจกฎแห่งกรรมแบบยังไม่ได้ตีแตก เขาจะคิดว่าทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้ว พระพรหมผู้สร้างได้ขีดเขียนพรหมลิขิตเอาไว้แล้ว นะคะ ว่าใครจะต้องมีชีวิตอย่างไรอย่างไร แล้วมาศึกษาแบบ New Age บอกว่าคุณสามารถเลือกชีวิตตัวเองได้มาละโค้ชมาละนะคะ คุณสามารถเลือกชีวิตตัวเองได้ตลอดเวลา คุณเกิดมาบนจิตวิญญาณเสรี Free Will คุณมีอำนาจในตนในการกำหนดชีวิต 100% ทุกประการแน่เอา อ่านสองเล่มแม่งไม่ตรงกัน พี่ปูพงศิษฐ์บอกถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร น้าแอดคาราบาวบอกว่าทีวีตู้เย็นจำเป็นต้องใช้เอางงงงงงง 100% นะคะ ไม่งง50งง 100% เอาไงดีวะกู มาจบที่นี่ งงที่ไหนมาจบที่นี่นะคะ ฉันก็อธิบายแบบนี้ตามความเข้าใจฉันนะว่า พรหมลิขิตขีดมาถูก เพราะคำว่าพรหมลิขิตคือกฎแห่งกรรม คุณทำอะไรไว้คุณย่อมหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นไม่ได้ 100% คุณ ต้องเกิดมาเป็นพ่อของอีเด็กคนนี้ยังไงคุณก็ต้องเกิดมาเป็นพ่อมัน คุณต้องมา เล่นเกมชีวิตกับอีเจ้านายคนนี้ยังไงคุณก็ต้องไปทำงานกับมัน นะคะ นี่คือสิ่งที่พรหมขีดไว้เขียนไว้ลิขิต แต่ฟรีวิลมาตอนไหน ในเมื่อกระบวนการทางจิตกระบวนการเติบโตทางจิตเนี่ยทุกคนรู้แฟนคลับรู้ทั้งโลกรู้ว่า เรากำลังพัฒนาทางจิตกันอยู่ใช่ไหม การพัฒนาขึ้นย่อมแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระดับสำนึก เราเปลี่ยนแปลงตอนไหน กฎแห่งกรรมนะคะกรรมที่เราทำไว้เอาอันไหนดี เอาอันนี้ อ่ะ กรรมที่เราทำไว้นะคะ ยังไงคุณหลีกไม่พ้นแน่มันมาแน่ นะ free will มาตอนไหน free will มาตอนที่คุณเลือกมีปฏิกิริยาต่อมัน ผลคือผลจากเหตุที่คุณเคยทำในพลังงานเก่าๆคุณเคยเบียดเบียนคน คุณเคยคดโกงคุณเคยโกหกคุณเคยฆ่าชีวิต นะคะลักขโมยใดๆไม่มีวันที่คุณจะหลีกหนีได้นี่คือคำว่าพรหมลิขิตหรือกฎแห่งกรรม แต่ในกระบวนการมีชีวิตของคุณคือกระบวนการพัฒนาเติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ คุณจะเติบโตขึ้นกระบวนการนี้ถูกยกขึ้นตอนไหน ตอนที่คุณ มีจิตวิญญาณนี้ของคุณนะ มาพบกับผลที่คุณเคยทำแล้วคุณเลือก ที่จะมีปฏิกิริยาต่อมันปฏิกิริยาแปลว่า สิ่งที่คุณส่งออกไป ส่งแรงกลับ ทุกอย่างเป็นพลังงาน ผลที่คุณทำคือพลังงานพุ่งมา พอกระทบปุ๊บคุณเลือกตรงจุดนี้ว่าคุณจะส่งอะไรกลับออกไป พอคุณส่งอะไรกลับออกไปปุ๊บมันจะเป็นการโยนเหตุใหม่เข้าสู่ระบบกรรม โยนเหตุใหม่เข้าสู่บันทึกของพรหม พรหมจะต้องขีดเขี่ยขีดเขียนลิขิตเหตุใหม่ลงในบันทึก เข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของพรหมนะคะแล้วก็เกิดผลใหม่ขึ้นมา ดังนั้นถ้าคุณมีสติสัมปชัญญะเพียงพอในการที่จะเลือกการมีปฏิกิริยาที่ดีกว่าผลเดิมเสมอ ปรินใช้คำว่าเลือกตัวตนที่สูงขึ้น เสมอ คุณส่งพลังงานที่ดีกว่า ในพลังงานที่ดีกว่าคืออะไร รักเมตตาอภัยยินดีอวยชัยสำนึกรู้คุณ ส่งกลับ ผล จะมีพลังงานที่ดีขึ้นส่งมาหาคุณคุณกระทบด้วยพลังงานที่ดีกว่าเหตุสูงผลสูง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 ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นภาพไหมคะ แล้วถ้าเบื่อ มีบางคนเบื่อ สูงก็เท่านั้นแหละ สูงก็ยังต้องมานั่งมีปฏิกิริยาอยู่ทำยังไง มีคนสอน นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศาสดา ผู้มีพระเมตตาสูงส่งผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศสอนเราว่างั้นก็เอาอีนี่ออกไปสิ ไอเนี่ยมันไม่หมดหรอกนะ มันจะมาตามกฎพรหมลิขิตและกฎแห่งกรรมผลยังกระทบผลยังกระทบผลยังกระทบแต่อีเนี่ย เลิกตีความสิ เลิกตีความว่าได้หรือเสีย สุขหรือทุกข์ ดีไม่ดี ชอบไม่ชอบไม่ตีความ ไร้ซึ่งตัวตนละตนออก ไม่ส่งปฏิกิริยาใดๆแล้ว วางเฉย แต่ไม่ใช่เฉยเฉย รับรู้ทุกสิ่งแต่ไม่มีข้อพิจารณาไม่คอมเมนต์กลับ ไม่รู้สึกว่ามันดังไปเบาไปเพราะจังไม่เพราะเลย อร่อยไม่อร่อยไม่มีตัวนี้ไว้พิจารณา จบ game over สรุปแค่นี้ กฎแห่งกรรม ทีนี้มาดูคำตอบ นะคะกับคำถามเมื่อกี้